สวัสดีครับพบกับครูต้นไม้อีกเหมือนเดิมนะครับกับภาษาไทยป หก ครับผมวันนี้เรายังคงอยู่กับเรื่องคำนามครับผมจะเป็นการตะลุยข้อสอบคำนามก่อนที่จะไปทำข้อสอบนั้นเดี๋ยวเรามาทบทวนกันนะครับว่าลืมแล้วหรือยังคำนามของเราที่เรียนไปนะครับ ประเด็นการเรียนรู้ของเราวันนี้นะครับก็จะอยู่ที่ความหมายของคำนามชนิดของคำนามแล้วก็วิเคราะห์ข้อสอบครับผม อันนี้จะเป็น ใบความรู้เสริมครับสำหรับให้นักเรียนสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ครับ พอสแกนแล้วก็จะเป็น ใบความรู้หน้าตาประมาณนี้ครับผมที่เราได้เรียนไปแล้วนะครับในชั่วโมงถัดชั่วโมงที่ผ่านมาครับผมเดี๋ยวครูขอเลื่อนเร็วๆเลยนะครับใครที่สนใจอยากจะทบทวนสามารถไปโหลดมาอ่านได้ครับผม มาเริ่มกันที่คำนามความหมายของคำนามครับผมคำนามเป็นคำที่หมายถึงบุคคล สัตว์วัตถุสิ่งของสภาพธรรมชาติสถานที่ความคิดความเชื่อค่านิยมโดยรวมทั้งสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตทั้งที่เป็นรูปธรรมแล้วก็นามธรรม โดยบรรทัดฐานภาษาไทยสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษาครับผม อ่ารูปธรรมคืออะไร รูปธรรมก็คือที่มันเป็นรูปร่างครับผมสัมสัมผัสจับต้องได้จับต้องได้ อย่างเช่นปากกาจับต้องได้ไหมครับนักเรียนนามธรรมก็คือสิ่งที่ เราไม่สามารถจับต้องได้มีแค่ชื่อเฉยๆอย่างเช่นผีผีอันนี้ก็จะเป็นนามธรรม หรือมีใครบอกว่าผีเป็นรูปธรรมไหมครับนักเรียนครูคะที่บ้านหนูหนูจับปอบได้ค่ะที่บ้านหนูเขาจับปอบด้วยเป็นรูปธรรมค่ะครูอ๋ออันนี้ก็ อาจจะผีบางชนิดก็ได้ อาจจะผีบางชนิดเนาะนักเรียน โอเคให้เราเข้าใจว่ารูปธรรมคือสิ่งที่เราจับต้องได้นามธรรมคือสิ่งที่มีแค่ชื่อไม่สามารถจับต้องได้ครับผมไม่เป็นรูปเป็นร่างครับ ก่อนที่จะไปเรื่องของชนิดของคำนามนะครับจำได้ไหมว่าคำนามมีกี่ชนิด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคคำนามมีทั้งหมดห้าชนิดนะครับ สามารถแบ่งได้ดังนี้สามัญนามวิสามัญนามสมุหนามลักษณนามแล้วก็อาการนามให้ท่องไว้เลยให้จำไว้เลยเพราะว่าอันนี้เป็นที่เราต้องท่องจำไปตลอดเลยก็จะเป็นวิสามัญนามสามัญนามสมุหนามลักษณนามอาการนามห้าคำนี้ครับผม สำหรับคำสามัญนามก็คือคำนามทั่วไปอย่างเช่นทั่วไปคำไหนบ้างครับ นักเรียน โรงเรียน ที่บอกว่าเป็นคำนามทั่วไปเพราะนักเรียนเราไม่ได้ระบุว่าเป็นนักเรียนคนไหนชื่ออะไรนะครับโรงเรียนไม่มีการระบุว่าเป็นโรงเรียนไหนครับแต่ถ้าบอกว่าโรงเรียนบ้านดอนขามโอเคไม่ใช่สามัญนามละเพราะว่ามีการเจาะจงนะครับ มาดูที่ข้อสองวิสามัญนาม วิสามัญนามคือนามเฉพาะหรือที่เจาะจงตรงข้ามกับอันเมื่อกี้เลยถ้านักเรียนคนนี้มีชื่อจริงระบุชื่อจริงมาว่าพรจิตตรา ก็จะเป็นระบุชื่อ พรจิตราเด็กหญิงพรจิตราเด็กชายเมทัสอย่างเงี้ย เริ่มเป็นนามเฉพาะขึ้นมาแล้วแต่ถ้าบอกว่าโรงเรียน บ้านดอนขาม หรือหมู่บ้านก็ได้บ้านดอนขาม อันนี้ก็เป็นวิสามัญนามเพราะว่าอย่าลืมการที่เราจะไปวิสามัญใครเนี่ยเราจะต้องวิสามัญให้ถูกคนเพราะฉะนั้นต้องระบุเจาะจงอันนี้คือหลักการจำนะครับสมุหนามคือคำนามแสดงหมวดหมู่ของคำนามอย่างเช่น กองทัพ กองทัพนี่คือแน่นอนไม่ได้ไปคนเดียวแน่นอนใช่ไหมครับกองทัพหมู่ เหล่า หรือถ้าเป็นช้างเราก็จะเรียกว่าโขลง โขลงช้างอ่าอันนี้จะเป็นสมุหนามสมุก็คือนามแสดงหมวดหมู่ครับ ลักษณะนามอ่าคือคำนามที่บอกลักษณะอย่างเช่นด้าม แท่ง ดินสอหนึ่งแท่งปากกาหนึ่งด้ามอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ และสุดท้ายง่ายที่สุดเลยคืออาการนาม อาการนามคือคำนามที่เป็นชื่ออ่าเป็นชื่อกริยาอาการแสดงชื่อกริยาอาการซึ่งก็จะมีคำว่าการและความอย่างเช่นคำว่าการให้ ความรัก ความดี อันนี้เรียกว่าอาการนามนะครับจำได้หรือยังพร้อมที่จะทำข้อสอบหรือยัง วิสามัญนามสามัญนามลักษณะนามสมุหนามแล้วก็อาการนามจะสลับตำแหน่งได้นักเรียนครูไม่ได้ถามหรอกว่าอันไหนมาก่อนวิสามัญสามัญอันไหนมาก่อนไม่ไม่ไม่จำเป็นจะต้องเรียงตามนั้นแค่เราเข้าใจว่าแต่ละหัวข้อหมายถึงอะไรแต่ละคำหมายถึงอะไรสามารถจำแนกได้ก็ดีแล้วนะครับเราไม่ต้องฟิกว่าเราจะเรียงยังไงขึ้นก่อนนะครับ สำหรับข้อหนึ่งประโยคในข้อใดมีคำนาม ประโยคในข้อใดมีคำนามให้เราจำง่ายๆเลยคำนามคือคำที่ใช้เรียกใครครับ คน สัตว์ พืช สิ่งของ สถานที่ อ่ะประมาณนี้เนาะ อ่ะเขานัดพบเธอวันพรุ่งนี้ ข้อแรกหลายๆคนจะชอบสับสนคำนี้ เขากับเธอ เขากับเธอเป็นคำ สรรพนามนะครับ ซึ่งเขาเป็นสรรพนามบุรุษที่สาม เธอเป็นสรรพนามบุรุษที่สอง หรือเป็นบุรุษที่สามก็ได้นะ ฉันชอบคนนั้นนะ เธอเป็นคนที่นิสัยดี เรียนเก่งอย่างเงี้ย เขาอาจจะมีการกล่าวถึงคนที่สามเนาะว่าเธออ่ะ อันนี้มีการ อันนี้มีการติวคำสรรพนามให้ด้วย <laughs> ทบทวนคำสรรพนามไปในตัว น้ำกลิ้งบนใบบอนอ่ะ อันนี้เอาไว้ก่อนก็ได้ เพราะว่าบางทีนักเรียนอาจจะยังไม่มั่นใจใช่ไหมว่าคำไหนที่มันถูกมากที่สุด เพราะว่ามันจะมีคำที่เกือบถูก แล้วก็คำที่ถูกที่สุดอ่ะ ถูกใกล้เคียง ครูก็จะชอบจุดไว้แบบนี้ก่อน ยังไม่มีข้อสรุปไปดูข้ออื่นก่อน มันอาจจะมีข้อที่ผิดไปเลยก็ได้ อ่ะ จะช้าหรือเร็วก็ต้องตาย อันนี้ยังไม่ปรากฏคำนามนะครับ ต่อมาขอโทษที่หนูมาสาย หนูเช่นเดียวกันเลย เป็นสรรพนามบุรุษที่ หนึ่ง อ่า เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกคือข้อขอไข่ของเรานะครับ น้ำ ใบบอน อ่า กลิ้ง อันนี้เป็นคำกริยา กลิ้งบนใบบอน โอเค มาต่อกันที่ข้อสองเลยนะครับ ประโยคกุ้งใหญ่ กุ้งฝอย เคย มีกั้งก้ามโตดี มีคำนามอยู่กี่คำ ข้อนี้ความยากง่ายจะขึ้นอยู่กับประสบการณ์ส่วนบุคคล เพราะว่ามันจะมีคำยากๆคำหนึ่งคือคำนี้ครับ เคย เพราะว่านักเรียนบางคนอาจจะไม่ทราบว่าเคยคือสัตว์น้ำชนิดหนึ่งนะครับ เคยคือสัตว์น้ำชนิดหนึ่งอ่ะให้นักเรียนจำไว้เลย มันอาจจะไม่ได้หมายถึงแค่เคย ฉันเคยกินข้าว ฉันเคยไปตลาดอย่างเงี้ย อ่ะ มันจะมีสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆที่ชื่อว่าเคยอยู่นะครับนักเรียน หนึ่งเลยกุ้ง สอง อ่ะ กุ้งใหญ่กุ้งฝอย เคย กั้ง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบสี่ ครับผม ง่ายไหมข้อนี้ อ่า โอเค ข้อสาม คำในข้อใดไม่ใช่คำนามทั้งหมด ย้ำว่าไม่ใช่นะครับ เลย อุดรธานี ขอนแก่น เลยอันนี้ เข้าใจว่าเป็นชื่อจังหวัดเนาะ อ่ะ อันนี้จะเป็นหมวดชื่อจังหวัด ขอไข่ หมู นก วัว ควาย อันนี้ชัดเจนเลย เป็นคำนาม เป็นคำนามประเภทไหนกันบ้างนักเรียน ลองทบทวนดูสิ เลย อุดรธานี ขอนแก่น อันนี้เป็น วิสามัญนาม หมู นก วัว ควาย อันนี้ไม่ได้ระบุเจาะจงจะเป็นคำ สามัญนาม เธอ เธอ ฉัน เขา ท่าน คำนี้ หลายคนอาจจะสับสนเหมือนเดิม ก็คือเป็นสรรพนาม ฉันเป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่ง เธอเป็นบุรุษที่สอง เขาเป็นสรรพนามบุรุษที่สาม ท่านเป็นสรรพนามบุรุษที่ สองหรือสามก็ได้ อ่า โอเคไหมครับ ต่อมา ความดี ความชั่ว ความสุข การเรียน อันนี้ยิ่งง่ายใหญ่เลย ให้เราจำไว้เลยเนี่ย ถ้ามันขึ้นมาว่า ความ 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 หรือการ คือคำอาการนามครับผม อ่า เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ใช่คำนามทั้งหมดคือตอบคอควาย เดี๋ยวเขียนตรงนี้ไว้ให้ก่อน อาการนาม นี่เป็นสรรพนาม มาต่อกันที่ข้อสี่นะครับ สิงห์บุรี สระบุรี สุพรรณบุรี เป็นคำนามประเภทใด คำนามประเภทใด สิงห์บุรี สระบุรี สุพรรณบุรี เป็นชื่อจังหวัดทั้งหมดเลย ซึ่งมีการระบุเจาะจงแบบชัดเจนว่าเป็นจังหวัดไหน เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือ คือข้อไหนครับ วิสามัญนาม อ่า วิสามัญนามคือเจาะจง สามัญนามคือทั่วไป สมุหนามคือหมวดหมู่ ลักษณะนาม ลักษณะนามไม่มีสระด้วยนะนักเรียน บางคนอาจจะเขียนลักษณะนามแบบนี้ อันนี้ไม่เท่ากับลักษณะนาม ซึ่งไม่ถูกนะครับ ลักษณะนามคือคำที่บอกลักษณะของคำนามอย่างเช่น แท่ง ด้าม เล่ม อ่า โอเคนะครับ ยาเสพติดเป็นภัยสำหรับมนุษย์ คำที่ขีดเส้นใต้ คำที่ขีดเส้นใต้เป็นคำชนิดใด อันนี้ก็อย่าสับสนนะนักเรียน เราต้องมาวิเคราะห์คำว่ายาเสพติด ซึ่งยาเสพติดมีหลายชนิดไหม มีหลายประเภทไหม อ่า มีหลายประเภทอย่างเช่น อ่า ยาไอซ์ ยาอี ยาบ้า อ่า ประมาณนี้ ซึ่งแน่นอนมันมีเยอะ ไม่สามารถที่จะตอบวิสามัญนามได้ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือ สามัญนาม สามัญนามนะครับเพราะว่ายังไม่มีการระบุเจาะจง ข้อหก เกวียนเข็มหนังสือกรรไกรใช้ลักษณะนามเหมือนข้อใด ลักษณะนามเหมือนข้อใด ไม้พายทราบไหมนักเรียนทราบไหมแบบไม้พายเราอาจจะ ไม่รู้ว่าไม้พายเรือหรือไม้พายที่เราเอาไปพายในเคฟใช่ไหมนักเรียนเคฟญี่ปุ่นน่ะบางคนสมมุติว่าบางคนยังไม่รู้จุดไว้ก่อนเราไปดูข้อที่เรารู้แน่นอน ว่าทุกคนต้องรู้ดินสอคืออะไร ด้ามเล่มแท่งอะไรครับ ดินสอเรียกเป็นหนึ่งแท่ง ถ้าเป็นด้ามจะเป็นปากกาเนาะ ต่อมาเลื่อย เลื่อยเราเรียกว่าเป็นปืน ปืนเรียกว่าเป็น กระบอกนะครับ เพราะฉะนั้นเราทราบทั้งหมดแล้ว เกวียนเนี่ย เข็มหนังสือเล่ม ตัดสินจากอันนี้ก็ได้เผื่อนักเรียนไม่รู้จักเกวียนเนาะไม่รู้จักเกวียนนักเรียนเกิดไม่ทันเกวียน นักเรียนอาจจะไม่เคยจับเข็มอย่างเงี้ยเราแต่ว่าเรารู้ว่าหนังสือคือเล่มเราก็ตอบได้เลยเนี่ยเล่มเพราะฉะนั้นหนึ่ง สอง สามเนี่ยไม่มีเล่มอันนี้อาจจะเป็นเล่มก็ได้อันนี้คือหลักการเดานะนักเรียนแต่จริงๆก็คือไม้พายอันนี้เรียกว่าเล่มนั่นแหละนักเรียนโอเคครับ ต่อมาหมู่บ้านของฉันเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุขคำที่ขีดเส้นใต้เป็นคำนามชนิดเดียวกับข้อใด หมู่บ้าน ง่ายๆเลยข้อนี้ หมู่ หมู่บ้าน หมู่ก็คือสะอะไรครับสมุหนาม นามหมวดหมู่ถ้าบอกว่าบ้านอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นคำสามัญนามพอบอกว่าหมู่บ้านก็เป็นสมุหนามบอกหมวดหมู่นะครับ กุหลาบ เป็นหมวดหมู่ไหมนักเรียน ถ้าบอกว่าช่อดอกกุหลาบสวนดอกกุหลาบอันนี้อาจจะเป็นสมุหนามได้แต่ถ้าบอกกุหลาบอันนี้จะเป็นสามัญนาม เพราะว่ากุหลาบมันก็มีชื่อเฉพาะสายพันธุ์เฉพาะสีเฉพาะของมันนะครับเราก็เลยต้องตอบสามัญนามความแรงอันนี้เป็นอาการนาม เพราะว่าความกับการนักเรียน กองทัพเรืออ่ากองทัพอันนี้ยกตัวอย่างไปแล้ว กองทัพหมายถึงสมุหนาม ส่วนห้างสรรพสินค้าอันนี้ยังไม่ระบุก็เป็นสามัญนามเหมือนกัน แต่ถ้าเราอยากให้คำว่าห้างสรรพสินค้าเนี่ยเป็นคำวิสามัญนามเราต้องระบุเจาะจงไปเลยว่ามันคือห้างที่ไหน อย่างเช่น บิ๊กซี ห้างบิ๊กซี อย่างเช่นห้างบิ๊กซี ห้างเซ็นทรัล แล้วก็เขียนชื่อลงไป ระบุชื่อลงไปนะครับ มันก็จะเป็นวิสามัญนามทันที มาต่อกันที่ข้อแปดครับผม ประโยคในข้อใดมีคำอาการนามมากที่สุด อาการนามคือ คำที่แสดงอาการ อาจจะเป็นคำว่า การ ความ นะครับ กอไก่พายุฤดูร้อนทำให้เกิดความเสียหายหลายจังหวัด นี่ ความเสียหายของเรา การยอมรับ ความจริงทำให้ชีวิตมีความสุข กินกระเทียมมากๆทำให้ความดันสูง รัฐบาลประกาศขึ้นราคาน้ำมัน อ่าเพราะฉะนั้นข้อที่มี คำอาการนามมากที่สุดตอบข้อไหนครับ อ่า ข้อขอไข่ครับผม ข้อเก้าคำในข้อใดเป็นคำนามทุกคำ กอไก่ทำดีที่ไหน ไม่เป็นนะครับปรึกษาหารือ พวกนี้มันก็จะไปประมาณคำกริยาซะส่วนใหญ่ ภูเขาต้นไม้ง่ายๆเลยอันนี้เป็นคำนามแบบไหนนักเรียน วิสามัญหรือสามัญนาม สามัญนาม นามทั่วไปนะครับแล้วก็ น้ำท่วมน้ำใจ เป็นคำกริยาครับผม สำหรับข้อสุดท้ายของเราแต่ยังไม่ท้ายสุดนะครับนักเรียนต้องกลับไปทบทวนด้วยนะหลังจากที่เรา วิเคราะห์ข้อสอบตรงนี้เสร็จ สำหรับข้อสิบนะครับเป็นความหมายข้อใดเป็นความหมายของคำนาม คำที่ทำหน้าที่ใช้แสดงความรู้สึกของคนถูกไหม ไม่ถูกนะครับอันนี้เป็นคำกริยา ถ้าแสดงความรู้สึกแล้วก็ไม่ใช่ของคนด้วย อาจจะเป็นของสัตว์ของอะไรต่างๆด้วยก็ได้นะ ต่อมาคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์พืชสิ่งของสถานที่คำนี้โอเคเลยแต่ว่าเราต้องไปดูก่อนข้อสอบภาษาไทยเนี่ยมันจะยากตรงที่มันจะถูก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 หมดแต่ว่าข้อที่ถูกต้องคือ คำตอบมันจะต้องถูกที่สุดนักเรียนถูกที่สุดชัดเจนที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เราจุดไว้ก่อน ข้อสามข้อควายคำที่ใช้แทนชื่อคนสัตว์พืชสิ่งของสถานที่ จริงๆมันจะมี keyword ต่างกันแค่คำว่าเรียกกับแทน เราใช้คำว่าเรียกจะดูเหมาะสมกว่า ไม่ได้ไปใช้แทนเขานะ เราใช้เรียกเขาเฉยๆ ต่อมาข้ององูคำที่ทำหน้าที่ขยายคำ เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องคือขอไข่ครับผม สำหรับวันนี้วิเคราะห์ข้อสอบ คำนามเป็นไงบ้างครับ ง่ายไหม ก็อยากจะฝากให้นักเรียนนะครับ กลับไปทบทวนความรู้อยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าแน่นอนว่าภาษาไทยมันเข้าใจง่ายอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเราไม่มีการทบทวนมันก็จะทำให้เราลืมได้ง่ายนะครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ในการทำคลิปการสอนต่อไปครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ